มาดีครับ กูจะฟันมันแน่ครั้งนี้ครับผม ผมต้องฟันมันฮะ ครับผมขอคริสเตอร์ฟันขวาฟาดขวาฟาดขวาไอ้สัตว์มึงโดนโดนดอกนี้ไปดิ โอ้โห โดนดิดอกเนี้ย ดอกเนี้ยโดนดิโดนดิ ฟาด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 ซ้าย โอ้โหซ้ายก็ฟันเรา มันฟันเราเอาดิ แล้วก็หามุมครับ หามุมก็สายซ้ำครับผมสายซ้ำสายซ้ำสายซ้ำนี่ไงซ้ำไปดิ โอ้โห ซ้ำดอกนี้ก็น่าจะเจ็บหนักอ่ะไปดิเอาไปดิ เอ้ยสายซ้ำมันเขาบอกให้สายซ้ำโอ้โห งวยหมายถึงกูเนี่ย มามาอีกสองทีอีกสองที ไอ้ทีเดียวว่ะกลาง โอ้โหไอ้งัวเอ้ยมันออกสองข้างเลย โอ้โหไอ้งัวเกมอะอีกทีหนึ่งเหรอ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง